พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉันกฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน พวกสะดูสี บทเรียนจากพระคัมภีร์ กิจการบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด พระธรรมข้อที่สิบเจ็ด แล้วมหาปุโรหิตได้ลุกขึ้น และพวกเขาทุกคนที่อยู่กับท่าน ซึ่งเป็นนิกายของพวกสะดูสี และเต็มไปด้วยความเดือดดาล ความสำเร็จของคริสเตียนได้ปลุกเร้าความเกลียดชังอย่างรุนแรงให้กับบรรดาศัตรูของพระเจ้า นั่นคือมหาปุโรหิต เช่นเดียวกับนิกายสะดูสีด้วย พวกสะดูสีมาจากโรงเรียนนอกรีต ซึ่งปฏิเสธการฟื้นคืนพระชนม์ ทูตสวรรค์ และวิญญาณ พระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเจ็ด กิจการบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ แปด และไม่เชื่อในการดำรงอยู่ของโลกฝ่ายวิญญาณ ตอนนี้พวกเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะหยุดการเผยแพร่ความเชื่อศรัทธาของคริสเตียน และการเป็นขึ้นมาจากความตายสู่ชีวิตตามที่คริสเตียนได้สอนไว้ ไม่ปรากฏว่าอันนาสมหาปุโรหิตเองเป็นสะดูสี แต่เขามีเป้าหมายร่วมกัน และเต็มใจที่จะละทิ้งสิ่งต่างๆที่เขาเชื่อ เพื่อใช้มันเป็นเครื่องมือในการปราบปรามหลักคำสอนเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ของพระคริสต์ ในทางกลับกัน พวกสะดูสีเองก็มีความยินดีที่ได้ใช้ตำแหน่งทางศาสนาสูงสุดของอันนาสเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ทางการเมืองของพวกเขา แม้ว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจะล้มเหลวในการพยายามบรรลุวัตถุประสงค์นี้ แต่โอกาสดังกล่าวดีเกินกว่าจะปล่อยให้ผ่านไปได้ ความแตกต่างทางความเชื่อเรื่องพระเจ้าและการเมืองของพวกเขาถูกละทิ้ง เมื่อเผชิญกับสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นภัยร่วมกัน จงเอาใจใส่และระวังเชื้อของพวกฟาริสีและพวกสะดูสี พระเจ้าตรัสโดยอ้างถึงหลักคำสอนของพวกเขาเอง คำสอนที่ผิดก็เหมือนเชื้อในแป้งขนมปัง มันทำงานอย่างเงียบๆ แต่ทำงานผ่านแป้งทั้งก้อนอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับเชื้อหลักคำสอนของพวกเขาได้รับการปลูกฝังในจิตใจและแผ่ขยายไปทั่วความคิดในที่สุดมันจะทำให้ผู้คนตั้งคำถามและสงสัยเรื่องการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ ข้อคิด เทอร์ทูเลียพูดอย่างจริงจังว่าพระคริสต์ทรงถูกตรึงระหว่างโจรสองคนเสมอ จงหลีกหนีความหน้าซื่อใจคดและการประนีประนอม จงสัตย์ซื่อและเอาจริงเอาจัง เพื่อจะเห็นว่าความเชื่อศรัทธาของท่านนั้นเป็นจริงและมีชีวิต ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าในฐานะผู้เชื่อขอให้เรายึดมั่นและมีความมั่นใจในหลักความเชื่อของเราว่าพระคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าซึ่งเป็นจากความตายอย่าให้หลักคำสอนผิดใดทำให้เราไขว้เขวไปจากทางของพระองค์ได้และให้เราต่อสู้ไม่ให้สิ่งใดมาล้มล้างความเชื่อนี้ของเราได้อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน